สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับช่อง MEE COSMETICS ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดกระเป๋านะคะ ว่าเราพบเครื่องสำอางไอเทมเด็ดไอเทมดังตัวไหนบ้างนะคะ ของแบรนด์ MEE นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือกระเป๋าของเรานะว่าเรามาดูกันค่ะว่าข้างในนี้มีเครื่องสำอางอะไรบ้าง ตัวแรกของเรานะคะเป็นน้องนี่เลยค่ะ 24 นะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วที่แบบว่าต้องพกติดกระเป๋าตลอดค่ะ ตัวนี้เลย ตัวต่อมานะคะ เป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็นอายไลเนอร์นะคะ รุ่น Darker นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นสีที่เขียนแล้วดูธรรมชาตินะคะ ดูเจ้าหญิง แล้วก็แพ็กเกจน้องเขาน่ารักมากๆเลยค่ะ แพ็กเกจน้องเขาแบบว่ามีพกติดกระเป๋าไปก็คือหายห่วงเลยนะ ตัวนี้ ตัวต่อไปนะคะ ก็คือถ้าออกจากบ้านเนี่ยต้องพกตลอด เพราะว่าถ้าไม่พกมานี่ก็จะบอกว่า คือไม่กล้าไปไหนเลย เพราะว่าเหมือนศพเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตัวนี้เลยไอเทมนะ ตัวนี้นะคะเป็นลิปนะ นี่นะคะก็เป็น 3 อย่างนะคะที่เราพกมานะคะ เป็นไอเทมติดกระเป๋าของเราเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเครื่องสำอางที่เราใช้เนาะ เมื่อกี้ที่เราบอกไปนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ก็คือน่ารักใสๆนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็เป็นเครื่องสำอางทั้ง 3 ตัวนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากสั่งซื้อนะคะ เราจะทิ้งนะคะ พิกัดใต้ล่างคลิปนี้นะคะ ทุกคนสามารถไปซื้อกันได้นะ วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้จะมาบอกไอเทมเด็ดๆไอเทมดังๆอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ